สวัสดียามเช้าค่ะเด็กๆ สอนเข้าใจง่ายสไตล์คุณครูอนุบาลสามมาพบกับกิจกรรมที่หนึ่งกันอีกแล้ว วันนี้เป็นกิจกรรมเกี่ยวกับทักษะภาษาไทยค่ะ เด็กๆหยิบหนังสือขึ้นมานะ วันนี้ค่ะภารกิจของเราอยู่ในหน้าที่สิบเอ็ด เป็นคำที่เกี่ยวกับพยัญชนะหอนำ เอ หอนำคืออะไร และมีคำอะไรบ้างนะคะ เดี๋ยวเราลองมาฝึกอ่าน ฝึกจำคำศัพท์กันเถอะ กับหมวดคำศัพท์ที่มีชื่อว่าคำศัพท์ที่มีตัวหอนำ มาทำความรู้จักกับคำเหล่านั้นกันค่ะ คำแรก หอ มอ อู หมู หอ มอ อู หมู เด็กๆรู้จักเขาไหมคะ น้องหมูอูดอูดที่เป็นอาหารของคนนี่ล่ะค่ะ คำนี้เลย คำที่สองมีเจ้าหอหีบนำหน้ามาอีกแล้วค่ะ คำนี้อ่านว่า หอ มอ อี หมี หอ มอ อี หมี น้องหมีสีน้ำตาล น่ารักเชียวค่ะ คำต่อไปตัวเล็กกว่าน้องหมีค่ะ แต่มีหอหีบนำมาเหมือนกัน คำนี้ชื่อว่า หอ นอ อู หนู หอ นอ อู หนู เห็นไหมคะ หอหีบนำหน้ามาอีกเช่นเคย เด็กๆรู้จักไหมคะ เจ้าหนูตัวน้อย น่ารักบางคนก็ไม่ชอบนะ เพราะมันชอบไปกัดกินสิ่งของภายในบ้าน คำต่อไปค่ะ โอ้โห ยิ้มหล่อมาแต่ไกลเลย เด็กๆต้องรู้จักแน่เลยค่ะ คนคนนี้เขาคือ หอ มอ อ หมอ หอ มอ อ หมอ ลองมาดูคำต่อไปกันค่ะ มีหอหีบนำมาอีกแล้วนะ หอ มอ อา หมา หอ มอ อา หมา หมาก็คือสัตว์เลี้ยงของเราที่เลี้ยงไว้ดูเล่น แล้วก็เลี้ยงไว้เฝ้าบ้านนั่นเองค่ะ บ้านของเด็กๆมีน้องหมาไหมล่ะ ทีนี้ค่ะ ภารกิจของเราเขาให้ตามหา ตัวพยัญชนะและสระที่หายไป คำแรกค่ะ หอมออูหมู ตัวอะไรหายไปคะเด็กๆ ใช่แล้ว หอหีบเขาให้มาแล้วค่ะ ขาดมอม้าและสระอู หอมออู หมู อุดอุดเลยค่ะ คำต่อไปเป็นคำ ที่มีชื่อว่า หอมออีหมี หอมออีหมี เขาให้หอหีบเรามาแล้วค่ะ ขาดคำอะไรไปนะ เก่งมากๆเลยค่ะ มอม้าและสระอี ลองอ่านพร้อมๆกันอีกหนึ่งรอบค่ะ หอมออีหมี เก่งมากเลย คำต่อไปค่ะ กำลังแทะอะไรอย่างอร่อยอร่อยเลย คำนี้คือคำว่า หนู หอ นอ อู หนู เอ เขาให้หอหีบมาอีกแล้วค่ะ ขาดคำอะไรนะ ใช่แล้ว นอหนูกับสระอู หอนออู หนู คำต่อไปมาดูกันค่ะ ตัวอะไรหายไป มอม้ากับสระอ หอมออหมอนั่นเอง คำต่อไปค่ะ น้องหมา หอมออาหมา เห็นไหมล่ะคะ ถ้าเด็กๆฝึกอ่าน ฝึกเขียน แล้วก็ท่องตามคลิปวิดีโอของคุณครู รับรองทำได้แน่นอนค่ะ